ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ ร่วมพ้นครับสิไปต่อนกทางโซนบ้านหนองสว่างตำบลบ้านม่วง อุดรครับ พูดท่านร่องออกก่อนหมู่ครับ จักสิเข้าหมายใดจักสิไปยังไดล่ะครับ เอา เดี๋ยวไปฮอดหมายก็เด้อพี่น้อง จังว่ากันครับ เอามอเตอร์ไซค์มาครับมื้อนี้ อ่ะ ฮอดหมายบ้านหนองสว่างแล้วพี่น้องแต่ว่าก็ล้อตีนบ้านเขาเจ้าครับว่าสิใส่ใหญ่ๆไปแต่ว่าเขาเจ้าเป็นเลี้ยงงัวอยู่นี่ นกปลามีอยู่ครับขันอยู่ ก็สิไปพุ่นละไปจักจังไดพี่น้องเอ้ยจักสิรอดบ่รอดดอกฝนมื้อนี่ แต่ว่ามันอัดอั้นตันใจมันบ่ได้ไปหลายมื้อ เอานี่ครับอาจารย์ไงผู้นึง
ดีครับ
อืม
โอ้ยบ่เป็นตากันหรอกอยู่เบิ่งแต่อยู่
เอามาสอง นกฝึกตัวหนึ่งว่าท่าน
มาสอง
ตุ่มแควครับ
อ่ะอันนี้ท่านรองครับ
สวัสดีครับ
เออ เอามาจากหนังบุ้มือนี่
วันนี้มาสองครับผม
เออสอง อ่าหวานเจี๊ยบครับ
สวัสดีครับ
เออ มือนี้สิมาจัดแต้มมาท่านแล้วว่า
แต้มครับเสียนเสียน
เออ เครียดหลายมือฝนตกบ่เศร้า ไปธุระปาปังแล้วก็ สิพากันไปเอาแยกย้ายกันใส่ครับผู้ใดยังใดก็จังว่ากันครับอาจารย์ อาจารย์
ไอ้บ้านเนาะ
พากันแยกย้ายกันใส่ตอนนี้ ผมบ่นกลงแล้วครับ ฝนตกครับผม โอ้ นกเข้ากันกับนกผมเป็นชั่วโมงครับบ่เหยียบเข้าด้านหลังพะเนียด เลยบ่ได้ครับแต่ว่ามาหาหมูมาหอดเถียง พุ่นจอดรถด้วยพุ่นใส่อยู่โคกนี่แหละ แต่ว่าผมพึ่งขึ้นมาเป็นไงไอ้
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไปเลยเพชร
โอ้ เพชรจัดแต้มแล้วครับเสียงกลาง
เสียงกลาง กลางกลางหาไงคู่อ่างสามข่วม
กลางหาใหญ่คู่อ่างสามขั้วมีขลุ่มบ่
แมน บ่มีคารม
บ่มีขลุ่ม
แมน แต่ว่ามันได้ยินแต่มันล่มคักโพด
ฮะ มันล่ม
แมนเหมือนนั่งรุ่นเอา
มืดแน่เด้อพี่น้องเอา อย่างนั้นสุดยอดครับหนึ่งแต้มมาแล้วครับของอาจารย์สมพร เยี่ยม อ่า ส่วนอันนี้ก็สีแห้วน้ำกันเลี้ยวเบื้องหน้า โอ้ย <laughs> เอาท่านล่องรีฝนอยู่ใส่บุครับบานนี่หลบฝนอยู่ใส่บุ ครับอาจารย์ พากันสีง่ายไม้ครับมาเศร้าอยู่เถียงหลังจากฝนตกท่านล่องไปเอานกอยู่ เพิ่นไปใส่ไว้ตีนดอนพุ่น เอามาแล้วครับท่านร่อง กับเจ้าเพชรภูไทย ที่เป็นแนวใดฝนตกห้ำมึงหันเป็นเปียกม่อนยอดบ่
โอ้ยตาแดงจึ้งครึ่งเลยบัน
เอามาแล้วครับพี่น้อง เฉลยเจ้าเพชรภูไทย ฝนตกห้ำเปียกม่อนยอด พี่น้องว่านกหยังเขา นี่แต่ว่าผมว่าบ่แม่นนกเขา
ริวตัน
เลี้ยวตัน
ตายเงี้ยเนี่ยตัน
ไล่ขึ้นแล้วนี่ครับ
ตาแดงจึ้ง
จับหนานพลิกขึ้นด้วย เบิ้งครับมันมายังไงเนี่ย <laughs> มันมายังไงอะนี่เฮ้ยพอ
ตัวบอกแล้ว
โอ้ยเจ้ามาจังไดคือเฮ็ดแนวนี่
บักบุญเสียน
โอ้บักบุญเส้น สันดานนี่เนี่ยโอ้ยบ่สุภาพเด้อพี่น้อง กำลังทำการปลดซอยกันครับอันตรายเด้อปากก็คม
โอ้ขาน้อยๆสั่นๆเป็นตะเลี่ยงขนาดเลยเพิ่นนี่
เล็บก็คมครับเพิ่นนี่ <laughs> ขานี่น้อยสั่นๆเป็นแต่เลี้ยงกัน
ขามือใหญ่มุกๆเว้ย
เออเอา เอาปล่อยเพิ่นทันร่องบานนี่
ไป
มันสิไปบอนสิบินบอนเปียกโอ้ไปอยู่ครับไปแล้ว เออ แต้มสอง นกเข้าตาเหลี่ยมฮะถือว่าหมานอยู่ครับเดี๋ยวย้ายไม้ก่อนพี่น้องฝนเศร้าตกแล้ว
บ่ดินไปเลยตัวละตำหมอก็ได้
เอาครับอาจารย์พี่น้องครับ มื้อนี้ก็ คือที่ได้ ของอาจารย์สมพรแต้มหนึ่งของท่านร่องแต้มหนึ่งล่ะเป็นสองแต้มแต่ว่าตัวนั้นเป็นนกเข้าครับของท่านร่อง พากันย้ายมาไม้ล้อนี่นี่ มีนกอยู่ครับแต่บ่เข้าแต่ว่าตอนนี้ พุ่นพี่น้อง สิพากันเมื่อฮอดบ้านบ่ สิได้อำลาพาจากครับผม รวมวันนี้สองแต้มนั่นล่ะ เป็นยังไงกะ ฮอดบ้านบ่ฮอดเฮา นี่ครับท่านรองครับ
ครับสวัสดีครับ วัดดวงก็ครับบ่รู้ว่าจะฮอดบ้านบ่
โอ้ยฮอดบ้านบ่เนาะเฮาเนาะเนาะแอป หวานเย็นเจี๊ยบมือนี้ไว้มาจัดแต้ม บ่ได้จ้อย โอ้ เป็นไงอ้ายเขาอีกวะ
บ่มีหยัง
ได้หนึ่งแต้มเอายกโป้ผู้เดียวนี่ละ สุดยอด อ่ะท่านร้องได้แต่บ่ได้เอามือนำปล่อยแล้วเอาไป อำลาพระจากครับผมเดี๋ยวจะบอดบ้านบัดนี้ครับ
ฝนสิตกค่ำหัวแล้วมืดมาแล้ว
ไปไปไป
พี่น้อง
ไปแล้วท่านร้องออกไปก่อนแล้ว